ตื่นสอบมาเฮาเฮ็ดหน้าที่อันนั้นอันนี้แล้วถึงเวลากินข้าวเฮาก็กินข้าวเนาะ ก็ทำตามพอให้ลูกอิ่มค่ะเพื่อนๆจ้านี่แหละคือความเป็นแม่เนาะเสียสละได้ แต่กี้บ่มีแม่บ่มีลูกเฮาก็เสียสละให้น้องให้น้องได้กิน บอกว่าตื่นสอบมาเฮาเฮ็ดหน้าที่อันนั้นอันนี้แล้วถึงเวลากินข้าวเฮาก็กินข้าวเนาะ ก็ทำตาม หวานผักกาดขาวแล้วก็ นัว อัน หมูสับที่เฮาหมักเนาะค่ะเพื่อนๆอืม อันแม่กินหรือยังแม่ก็สิบอกลูกว่าแม่กินแล้วว่าซั่นว่าที่จริงอันเฮาอยากลูกว่าอิ่มเฮาก็บ่เฮาก็บ่อยากอ่าให้ลูกฮู้ว่าเฮาบ่กินเนาะ แซ่บแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะ อืม แข้งก็ใส่บักแข้งเนาะ บางครั้งก็ ใส่อันผักหอมแดงหน่อยบ้านเฮาเพิ่นมีขายค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ยคมก่อนหนาขั้น จ้ะเพิ่นส่งมาให้ บัดนี้ เฮาก็แกะไว้เฮาก็เอาไว้ลูกน้องน้ำมันมันก็ชอบกินจังซี่นะคะเพื่อนๆ อืม พวกเอื้อยพวกอ้ายเพิ่นก็ให้น้องกินจังซี่แข้งก็ใส่บักแข้งเนาะ บางครั้งก็ ใส่อันผักหอมแดงหน่อยบ้านเฮาเพิ่นมีขายค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ยคมก่อนหนาขั้น จ้ะ ผักกาดขาวนี่แซ่บแซ่บเพื่อนๆหวาน เอ่อบางครั้งเวลาเบื่อเขาอ้างเพื่อนๆ ก็ เป็นชีวิตประจำวันเนาะค่ะเพื่อนๆคำดูถูกคน มีไว้เป็นแรงผลักดัน เสียงคุณเล็กค่ะเพื่อนๆเอ่อชอบหยังกระไส้อันนั้นแหละค่ะ ชอบอ่าบักแข้งกระไส้บักแข้งเนาะ บางครั้งก็ ใส่อันผักหอมแดงหน่อยบ้านเฮาเพิ่นมีขายค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ยคมก่อนหนาขั้น จ้ะพ่อให้น้องกินเอี้ยก็กินเม็ด ให้เนื้อให้น้องกินฝากข้อคิดดีๆฝากเอ่ออาจจะไร้สาระบ้างนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะเนาะ เอาหมูสับ หมูสับห่อแล้วไปนำเป็นหนึ่ง หนึ่งเราก็มากินกับน้ำจิ้มสุกี้ อืม ไอ้มันนี่เราก็ เนาะค่ะของมันบ้านไหมค่ะ เป็นผักลวก ส้มตำนี่สิกินได้ทุกมื้อค่ะส้มตำนี่กินลึกวันไหนก็กินเด้อค่ะเพื่อนๆเขากินไปท้องเนาะจะไปซักผ้า จะลงมือซักผ้าเสื้อผ้านักเรียนให้น้องน้ำมนต์อืม กินข้าวข้าวก่อน เมื่อได้ได้ยัง ค่อยค่อยค่อยคิดค่อยค่อยแก้เด้อค่ะเพื่อนๆ สติมาปัญญาเกิด กับ กับปน ปนปลาทูแมงดาเจ้าเก่าเจ้าเดิม อืม แข้งก็ใส่บักแข้งเนาะ บางครั้งก็ ใส่อันผักหอมแดงหน่อยบ้านเฮาเพิ่นมีขายค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ยคมก่อนหนาขั้น จ้ะ มื้อนี้ขอแววในจักหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า กินอาหารเนาะ เอาหมูสับ หมูสับห่อแล้วไปนำเป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มสุกี้ อืม กินกับข้าวหยังก็บ่แซ่บตื่นเช้ามาเฮาเฮ็ดหน้าที่อันนั้นอันนี้แล้วถึงเวลากินข้าวเฮาก็กินข้าวเนาะ ก็ทำตาม หวานผักกาดขาวแล้วก็ นัว อัน หมูสับที่เฮาหมักเนาะค่ะเพื่อนๆอืม อืม ก็เลยกินมาแต่พุ่นน่ะบ่เบื่อกินได้เรื่อยๆ อืม ชอบอันไหนก็กินอันนั้นแซ่บแซ่บของแซ่บก็อยู่กับอยู่กับผู้มัก กินข้าว ก่อนไปทำงานค่ะเพื่อนๆ กองทัพต้องเดินแข่งก็ใส่บักแข้งเนาะ บางครั้งก็ ใส่อันผักหอมแดงหน่อยบ้านเฮาเพิ่นมีขายค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ยคมก่อนหนาขั้น จ้ะ อันแม่กินหรือยังแม่ก็สิบอกลูกว่าแม่กินแล้วฉันว่าที่จริงอันเฮาอยากลูกบ่อิ่มเฮาก็บ่เฮาก็บ่อยากอ่าให้ลูกฮู้ว่าเฮาบ่กินเนาะ อืม ชอบอันไหนก็กินอันนั้นแซ่บแซ่บของแซ่บก็อยู่กับอยู่กับผู้มัก ล่ะ คืออยากกินหยังเฮาก็เฮ็ดกินตามเฮาอยากค่ะเพื่อนๆจ๋าสไตล์บ้านๆบ่ได้ติดหรูค่ะ ก็มีบ้างเป็นบางครั้งเวลาเฮาออกสังคมเนาะค่ะเนาะแต่คือกินกับข้าวบ้านเฮา กินกับข้าวบ้านเฮานี่ พี่ก็จะชอบกิน แกงคือกิเล็กจังซี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ แกงหน่อไม้ หอมทุเรียนค่ะเพื่อนๆจ๋า หอมหมักทุเรียนเนาะทุเรียนใต้ ก่อน กับ กับปน ปนปลาทูแมงดาเจ้าเก่าเจ้าเดิม อืม อืม ชอบอันไหนก็กินอันนั้นแซ่บแซ่บของแซ่บก็อยู่กับอยู่กับผู้มัก อันแม่กินหรือยังแม่ก็สิบอกลูกว่าแม่กินแล้วฉันว่าที่จริงอันเฮาอยากลูกบ่อิ่มเฮาก็บ่เฮาก็บ่อยากอ่าให้ลูกฮู้ว่าเฮาบ่กินเนาะแต่คือกินกับข้าวบ้านเฮา กินกับข้าวบ้านเฮานี่ พี่ก็จะชอบกิน แกงคือกิเล็กจังซี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ แกงหน่อไม้ หวานผักกาดขาวแล้วก็ นัว อัน หมูสับที่เฮาหมักเนาะค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาเฮาเฮ็ดหน้าที่อันนั้นอันนี้แล้วถึงเวลากินข้าวเฮาก็กินข้าวเนาะ ก็ทำตาม ก็เลยกินมาแล้วพุ่นน่ะบ่เบื่อกินได้เรื่อยๆไปให้ลูกกินความรู้สึกของแม่นี่มีหยังอยากให้ลูกกิน อืม แม่เป็นผู้เสียสละให้ลูกได้เนาะอันแม่ลูกถามแม่ว่า อืม ชอบอันไหนก็กินอันนั้นแซ่บแซ่บของแซ่บก็อยู่กับอยู่กับผู้มัก พอสมัยเป็นเด็กน้อยไปเบิ่งหนังกลางแปลงเนาะ อันเพิ่นตำหูขายเด็กคนไหนก็กินนั่นแหละค่ะตะกี้เพิ่นใส่ใบตองขายเนาะ กับผัดหมี่ อันก่อนปอกแม่พิมพ์กินไปแล้วนี่ค่ะ แม่พิมพ์กินไปแล้วเนาะ ล่ะ คิดอยากกินหยังเฮาก็เฮ็ดกินตามเฮาอยากค่ะเพื่อนๆจ๋าสไตล์บ้านๆบ่ได้ติดหรูค่ะ ก็มีบ้างเป็นบางครั้งเวลาเขาออกสังคมเนาะค่ะเนาะอ่านเนาะ เอาหมูสับ หมูสับห่อแล้วไปนำไปนึ่ง นึ่งแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มสุกี้ อืม ล่ะ คิดอยากกินหยังเฮาก็เฮ็ดกินตามเฮาอยากค่ะเพื่อนๆจ๋าสไตล์บ้านๆบ่ได้ติดหรูค่ะ ก็มีบ้างเป็นบางครั้งเวลาเขาออกสังคมเนาะค่ะเนาะ หวานผักกาดขาวแล้วก็ นัว หมูสับที่เฮาหมักเนาะค่ะเพื่อนๆที่นี่ที่ปิดกล้องไว้นี่ก็ เออแม่ซิมไปซิมไป เครื่องเครื่องของอันนี้ค่ะแม่พิมพ์ซิมไปแล้วเนาะมันก็แซ่บหวาน ล่ะ คิดอยากกินหยังเฮาก็เฮ็ดกินตามเฮาอยากค่ะเพื่อนๆจ๋าสไตล์บ้านๆบ่ได้ติดหรูค่ะ ก็มีบ้างเป็นบางครั้งเวลาเขาออกสังคมเนาะค่ะเนาะพอให้ลูกอิ่มค่ะเพื่อนๆจ๋านี่แหละคือความเป็นแม่เนาะเสียสละได้ แต่กี้บ่มีแม่บ่มีลูกเฮาก็เสียสละให้น้องให้น้องได้กิน บอกว่าแบบคือกินกับข้าวบ้านเฮา กินกับข้าวบ้านเฮานี่ แม่พิมพ์ก็จะชอบกิน แกงคือกิเล็กจังซี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ แกงหน่อไม้ อุปสรรคมีไว้ พุ่งชน กับ กับปน ปนปลาทูแมงดาเจ้าเก่าเจ้าเดิม เอาอ้างเพื่อนๆ ก็ เป็นชีวิตประจำวันเนาะค่ะเพื่อนๆ กินกับข้าวหยังกับบ่แซ่บ ค่อยค่อยค่อยคิดค่อยๆแก้เด้อค่ะเพื่อนๆ สติมาปัญญาเกิด อ่านเนาะ เอาหมูสับ หมูสับห่อแล้วไปนำไปนึ่ง นึ่งแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มสุกี้ อืม ผักกาดขาวนี่แซ่บแซ่บเพื่อนๆหวาน เอ่อบางครั้งเวลาเบื่อเอาไปให้ลูกกิน ความรู้สึกของแม่นี่มีหยังอยากให้ลูกกิน อืม แม่เป็นผู้เสียสละให้ลูกได้เนาะอันแม่ลูกถามแม่ว่า อุปสรรคมีไว้ พุ่งชน มื้อนี้ขอแววในจักหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆจ้ะ กิน อืม ชอบอันไหนก็กินอันนั้นแซ่บแซ่บของแซ่บก็อยู่กับอยู่กับผู้มัก ค่อยค่อยค่อยคิดค่อยๆแก้เด้อค่ะเพื่อนๆ สติมาปัญญาเกิด